ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้มาดู scoopy i นะครับ มีอาการสตาร์ทไม่ติด นะครับผมก็เดี๋ยว มาลองสตาร์ทดูว่ามีอาการจะเป็นยังไงนะฮะ สตาร์ทเท้าดูบ้างครับ อาการก็ประมาณนี้นะครับก็คือไม่ติดทั้งมือและเท้า หรือ ติดบ้างไม่ติดบ้างบางครั้งนะ แต่ตอนนี้ คือไม่ติดเลยนะครับผม ก็เบื้องต้นเนี่ยเช็ค ไฟ แล้ว เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ก็ ไฟมานะ ก็เดี๋ยวจะลองแกะ หัวฉีดดูว่ามีน้ำมันไหมนะครับผม ก็แกะหัวฉีดออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดู นะครับ ต่อไปเป็นการเช็คปั๊มติ๊กครับผม โอเคเรารู้สาเหตุแล้วว่า น้ำมันไม่จ่ายมาที่หัวฉีด จ่ายมาที่ สายทางเดินก็คือสายน้ำมันเนี่ยมาถึง หัวฉีดแต่หัวฉีดไม่จ่ายนะครับ ทำการเปลี่ยนหัวฉีดและลองสตาร์ทดูครับ โอเคก็ เรารู้แล้วว่ามันเป็นที่หัวฉีดนั่นแหละก็หลังจากเปลี่ยนก็พุ่งเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ท หลังจากประกอบเข้ารถแล้ว ก็ ง่ายๆ ทีเดียวติดเลยนะครับสำหรับ การสตาร์ทเท้านะครับผมจริงๆสตาร์ทมือมัน แบตมันอ่อนนะผมก็เลย ใช้วิธีการสตาร์ทเท้าเอานะก็ทีเดียวติดนะครับ เครื่องก็เดินเรียบประมาณนี้เลยนะ นะครับ เร่งก็ติดมือนะฮะ เร่งก็ปกติเลยนะครับอาการ เหมือนรถปกติทั่วไปเลยนะ ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับสำหรับ scoopy i มีอาการสตาร์ทไม่ติด ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ